ส่วนที่เพิ่มเติมที่เรากำลังจะขยายนะครับ ก็ปัจจุบันนี้เนี่ย PYLON เองนะครับรายได้ส่วนใหญ่นะครับก็มาจากธุรกิจงานเกี่ยวกับฐานรากเป็นหลักนะครับ ซึ่งตัวผลิตภัณฑ์หลักของเรานะครับก็คือธุรกิจของเสาเข็มเจาะขนาดใหญ่นะครับเสาเข็มเจาะขนาดใหญ่ที่เราให้บริการก็มีขนาดตั้งแต่ขนาดประมาณเส้นผ่านศูนย์กลางสัก 60 เซนไปจนถึงขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 2 เมตรนะครับความลึกก็ตั้งแต่ 20 กว่าเมตร ไปจนถึงประมาณ 75 เมตร 80 เมตรนะครับอยู่ในช่วงนี้นะครับ ก็ตรงนี้เป็นตัว generate รายได้นะครับที่ ส่วนใหญ่ของบริษัทในปัจจุบันนี้นะครับ เสาเข็มเจาะขนาดใหญ่ก็เป็นเสาเข็มที่รองรับนะครับอาคาร ขนาดใหญ่อาคารสูงนะครับอาคารสำนักงาน นะครับที่ทำการหน่วยงานต่างๆนะครับ เป็นโครงสร้างที่รองรับ infrastructure ขนาดใหญ่นะครับได้แก่พวก รถไฟฟ้านะครับทางด่วนนะครับแล้วก็ถึงแม้จะเป็นโครงสร้างทางด้านสาธารณูปโภคพื้นฐานขนาดใหญ่ก็ใช้เสาเข็มเจาะประเภทนี้เช่นเดียวกันนะครับอย่าสับสนนะครับเสาเข็มเจาะที่เราให้บริการเนี่ยก็ไม่รวมไปถึงเสาเข็มที่ เราเห็นกันทั่วไปที่ใช้ปั้นจั่นตอกนะครับที่เป็นเสาเข็มรูปตัว I เสาเข็มสี่เหลี่ยม นะครับที่ ขนส่งไปแล้วก็ใช้ปั้นจั่นตอกลงไปตรงนั้นเป็นเสาเข็มที่เสาเข็มขนาดเล็กซึ่งบริษัทไม่ได้ให้บริการนะครับ ธุรกิจ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็ยังเป็นเกี่ยวกับงานฐานรากอยู่นะครับเป็นงานปรับปรุงคุณภาพดินนะครับด้วย แรงดันสูงนะครับก็หรือว่าเรียกว่า jet grouting นะครับเป็นกระบวนการที่เรานำ ซีเมนต์ slurry ก็คือตัวซีเมนต์ที่ผสมกับน้ำแล้วนะครับฉีดลงไปคลุกกับดินเดิมนะครับปรับปรุงให้ดินเดิมเนี่ยมีคุณสมบัติในทางโครงสร้างเนี่ยแข็งแรงมากขึ้น นะครับมีความทึบน้ำนะครับแอปพลิเคชันของ ซีเมนต์คอลัมน์ที่ได้ขึ้นมาเนี่ยเราเรียกว่าซีเมนต์คอลัมน์นะครับหลังจากที่เราเอาตัว น้ำซีเมนต์เนี่ยลงไปผสมกับดินเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราจะได้เป็นคอลัมน์ขึ้นมาคล้ายๆเสาเข็มนะครับวัตถุประสงค์ที่เราไปใช้นะครับก็ส่วนใหญ่หนึ่งเป็นโครงสร้างอย่างถนน นะครับงานขุดคลองนะครับปกติดินอ่อนในกรุงเทพหรือทุกที่เนี่ยเมื่อเราขุดทำการขุดแล้วตัวริมคลองก็จะมี slope นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ weak ที่สุดของคลองก็คืออาจจะมีการเลื่อนสไลด์แล้วก็มีการพังทลายได้นะครับ ก็งาน jet grouting เนี่ยก็จะทำเป็นซีเมนต์คอลัมน์แล้วก็ลงไปเสริมนะครับในตัว slope ของคลองเพื่อเพิ่ม stability นะครับให้กับตัว slope ของคลองนะครับหรือจะเป็นงานรับโครงสร้างที่ไม่ขนาดใหญ่ไม่ ขนาดใหญ่ไม่มากนักนะครับเช่นโครงสร้างถนน นะครับโครงสร้างถนนเช่นถนนในกรุงเทพหลายๆสายเนี่ย ก่อสร้างบนดินอ่อนนะครับเราก็รู้อยู่แล้วว่าดินอ่อนในกรุงเทพเนี่ยมีอัตราการทรุดตัวที่สูงนะครับฉะนั้นเมื่อเราต้องการก่อสร้างถนนมาสักเส้นหนึ่งเนี่ยก็อาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องเสริมความแข็งแรงของถนนนั้นเนี่ยนะครับด้วยตัว ซีเมนต์คอลัมน์นะครับอาจจะเป็นเสาเข็มก็ได้แต่เสาเข็มก็อาจจะมีต้นทุนที่สูงเกินไปนะครับก็ทางเลือกหนึ่งก็คือใช้ซีเมนต์คอลัมน์ นะครับ งานที่ให้บริการอีกประเภทหนึ่งก็คืองานก่อสร้างกำแพงกันดินนะครับหรือจะเป็นเสาเข็มที่มีรูปร่างอีกแบบหนึ่งคือสี่เหลี่ยมนะครับก็ตรงนี้เราเรียกว่า diaphragm wall หรือว่า barrier pile นะครับ <coughs> diaphragm wall ก็คือเป็นกำแพงที่เราขุดเจาะลงไปคล้ายเสาเข็มครับแต่รูปร่างเนี่ยจะต่างกันเสาเข็มเนี่ยรูปร่างจะเป็นทรงกลมนะครับแต่ว่ากำแพงกันดินหรือว่า barrier pile เนี่ยรูปร่างในการขุดเจาะลงไปเนี่ยจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ ซึ่งก็ใช้ประโยชน์ได้หลายประเภทนะครับถ้าเป็น diaphragm wall เราก็ใช้เป็นโครงสร้างผนังของห้องใต้ดินนะครับรถไฟฟ้านะครับเพื่อป้องกันการเคลื่อนตัวทางด้านข้างของดินนะครับ ถ้าเอามาใช้เป็นเสาเข็มเราก็จะเจาะลงไปเป็นรูปร่างเสาเข็มนะครับขนาดลึกก็เหมือนกับเสาเข็มเจาะ รูปร่างทรงกลมนะครับลึกก็อาจจะเป็น 60-70 เมตรนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีพื้นที่หน้าพื้นที่สัมผัสเนี่ยเยอะขึ้นก็ทำให้กำลังรับน้ำหนักของเสาเข็มประเภทนี้มากขึ้นนะครับ ธุรกิจสุดท้ายนะครับก็เป็นธุรกิจที่เราทำผ่านบริษัทย่อยของเรานะครับชื่อบริษัท Excelon นะครับ เป็นธุรกิจงานก่อสร้างนะครับงานก่อสร้างที่เรารับเนี่ยเราจะเน้นไปในงานก่อสร้างที่ไม่ใช่เป็นโครงสร้างขนาดใหญ่หรือเป็นอาคารสูงนะครับซึ่งอาจจะมาแข่งขันกับลูกค้าเราเองนะครับเราจะเน้นไปในเรื่องของงาน low rise building นะครับเราเน้นไปในเรื่องของงาน โยธานะครับอย่างตามรูปเราก็จะเห็นว่างานที่รับอยู่ปัจจุบันนี้ก็จะมีงานเช่น งาน อ่างเก็บน้ำ นะครับงานประตูน้ำนะครับงานปรับปรุงคุณภาพคลอง นะครับซึ่งช่วงนี้ก็ค่อนข้างอินเทรนด์กับ น้ำท่วมในปีที่ผ่านมานะครับก็งานประเภทนี้เนี่ยในปีนี้ปีหน้าแล้วก็อีกหลายๆปีเนี่ยก็จะมีปริมาณที่เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างมากนะครับเนื่องจากนโยบายการลงทุนของภาครัฐ นะครับ คราวนี้ก็มาดูนะครับผมมีโครงการที่จะยกตัวอย่างให้ดูว่าเราได้ทำอะไรมาบ้างนะครับก็ PYLON เองเราก็ทำงานใหญ่ๆนะครับในเมืองไทยเนี่ยมาเกือบทุกประเภทนะครับก็โครงการใหญ่ๆที่เราทำมาก็ยกตัวอย่างเช่น Airport Rail Link นะครับอย่างที่ทุกท่านก็เห็นอยู่นะครับก็เชื่อมจากมักกะสันนะครับจริงๆจากสถานีพญาไทไปสู่สนามบินสุวรรณภูมิถึงแม้ว่าปัจจุบันอาจจะยังบริหารงานได้ไม่เต็มรูปแบบก็ตามนะครับ ก็อีกโครงการหนึ่งก็เช่นงานคลองสุวรรณภูมิคลองนี้เป็นคลองที่พูดกันมากเมื่อน้ำท่วมที่ผ่านมานะครับเพราะเป็นคลองที่ระบายน้ำจากเส้นบางนาตราดไปออกสู่ทะเลนะครับที่สมุทรปราการแล้วก็มีปั๊มขนาดใหญ่ นะครับที่สามารถสูบน้ำได้เป็นร้อย ถ้าผมจำไม่ผิดเป็น100 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ ก็เราหวังว่าน้ำจะมาถูกปั๊มตัวนี้ดูดออกไปผ่านคลองสุวรรณภูมิปรากฏว่าสุดท้ายแล้วปั๊มขนาดใหญ่ที่สุดตรงนี้ก็ไม่ได้ทำงานนะครับน้ำไหลไปไม่ถึงนะครับตรงนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของนโยบายรัฐบาลที่จะต้องยังไงก็ในอนาคตก็ต้องส่งน้ำมาหาคลองตัวนี้ให้ได้นะครับคลองตัวนี้ก็ปัจจุบันก็เปิดดำเนินการไปแล้วนะครับหลายปีแล้วนะครับ ก็โครงการของที่จอดรถที่จุฬาบล็อก L นะครับก็ตรง โคคาเก่า นะครับใครเคยไปทานอาหารที่สยามสแควร์โคคาหายไปละกลายเป็นตึกตึกหนึ่งขึ้นมานะครับเอาไปแคนตันเก่าโทษทีแคนตันเก่า โคคาอยู่นะ ก็อาคารของเลอลักคอนโดมิเนียมก็มี2อาคารนะครับเป็นเลอลักแล้วก็มีสกายวอล์กนะครับเป็นอันนี้ของคุณวิชัยคุณวรักษ์นะครับแล้วก็มีเมโทรเอเวนิวมี Equinox ของ Major Development นะครับอันนี้ตัวอย่างที่ยกให้ฟังนะครับ มีวงแหวนใต้นะครับอาคารสำนักงานอาคารที่ทำการกทม2นะครับ มีอมันตาคอนโดตรงพระราม4นะครับมี TC Green นะครับสนามบินสุวรรณภูมิที่เราเข้าไปทำหลายส่วนเหมือนกันนะครับ สุขุมวิท24ก็มี Emporio มี คอนโด36ชั้นนะครับ The Bright นะครับเอา Bright ใช่ไหมถ้าจะทำไม่ผิดนะครับ185ลาดดำริเรดิสันแอสโตรจริงอาจจะเอ่ยได้ไม่หมดนะครับเพราะว่าคอนโดงานคอนโดหรือว่างานอาคารสูงเนี่ยค่อนข้างมากนะครับ ก็เดี๋ยวมาเน้นในปีที่ผ่านมาละกันปีที่ผ่านมาเนี่ยงานที่เราได้เนี่ยนะครับผมก็เรียงลงมาตามมูลค่างานแล้วก็งานที่สำคัญสำคัญของปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยเราได้งานเพิ่มเติมของ สยามสแควร์ นะครับ งานในสยามสแควร์ตรงนี้ถ้าทุกท่านนึกภาพนะครับมันก็คือตรงโรงหนังสยามเดิมตรงข้ามกับสยามพารากอนนะครับตรงสถานีรถไฟฟ้าสยามเลยนะครับตรงนี้ก็ เป็นอยู่ในโครงการปรับปรุงพัฒนาที่ดินของทางจุฬาลงกรณ์ซึ่งปีนี้เราก็ไปได้งานมา งานนี้ก็แบ่งออกมาเป็น2เฟสนะครับส่วนแรกเป็นส่วนของโครงสร้างอาคารส่วนที่2เป็นส่วนของ งาน pile wall ก็คือเอาเสาเข็มเนี่ยไปทำเป็นกำแพงกันดินคล้ายๆกับ diaphragm wall นะครับงานนี้2ตัวรวมมาก็รับไปประมาณสักเกือบ150ล้านนะครับในปีที่ผ่านมานะครับมีโครงการ Equinox 70 กว่าล้านมี TC Green พระราม 9นะครับ มี Astro Condominium แจ้งวัฒนะนะครับมี Chapter 1 ตรงนี้อยู่รู้สึกอยู่ราชบุรณะ นะครับ มี LPN จริง LPN เราทำ เป็นลูกค้าประจำของเรานะครับเราทำให้เกือบทุกที่ของ LPN นะครับมีอาคารช่องของสถานีโทรทัศน์ช่อง 5 มี SCG นะครับแล้วก็มีอีกหลายๆโครงการนะครับก็คงยกมาไม่หมดในครั้งนี้นะครับ คราวนี้ ก็เรามาพูดถึงว่า ปีที่ผ่านมานะครับ จริงๆปีที่ผ่านมาก็ต้องถือว่าเป็นปีที่ดีมากของ PYLON นะครับดีมาตั้งแต่ ปีที่แล้ว54ดีมาตั้งแต่ปลายปี53นะครับ Q1 ก็ยังดี Q2 ก็ดี Q3 เริ่มผ่อนละ Q4 ก็จริงๆต้องถือว่า ปีที่แล้วเนี่ยเราหวังว่าเราจะทำได้ ก็ผลประกอบการที่ออกมาเนี่ยก็จริงๆก็ถือว่าเป็นที่พอใจนะครับแต่ว่าก็ยังถามผมก็ยังไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่จริงๆปีที่แล้วปีที่ผมควรจะเหยียบได้มิดสุดเกเลยนะครับควรจะสามารถที่ generate income ได้มากกว่านี้นะครับกำไรควรจะมากกว่านี้แต่ว่าเนื่องจากปลายปีอย่างที่เราทราบว่า ก็โชคไม่ดีเลยเรามาเจอปัญหาเรื่องน้ำท่วมนะครับจริงๆปัญหาน้ำท่วมที่ของปีที่ผ่านมาเนี่ย PYLON เองไม่ได้รับผลกระทบในทางตรงมากนัก